โอเคครับทำการ stream เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อ่ะ ตอนนี้ทุกท่านนะภาพรวมนะฮะภาพรวมของทุกท่านก็ สามารถที่จะ เชื่อมโยงนะครับ เชื่อมโยงในตัวของ อ่า IFTTT แล้วก็ Line Notify แล้วก็แจ้งเตือนได้กันทุกท่านละนะครับ ต่อไปเราจะมาทำการปรับคอลัมน์ ให้ตรงนะครับ ให้ตรงกับ ตัว Line Notify ที่แสดงผลออกมานะครับ ให้เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือให้มันตรง ชื่อนะครับ เวลาชื่อที่อยู่เบอร์โทรอะไรเงี้ยรายการต่างๆขึ้นมาให้มันตรง นะครับ วิธีการปรับแต่งนะครับ ให้เราไปที่แท็บดำ IFTTT IFTTT หลังจากนั้นกดที่เมนู Setting นะฮะเครื่องมือ Setting ทำตามนะ เอาให้ทันตามตามเพื่อนให้ทันนะครับ กดที่ IFTTT แล้วกดไปที่ Setting แท็บดำแล้วกด รอพิสูจน์ก่อนนะครับ กด Setting ดูให้ด้วยนะครับ ให้ทันเนาะตอนนี้ สิบโมงสี่สิบสามนาทีนะครับ จากนั้นกดที่ Setting เรียบร้อยแล้วให้กดไปที่คำว่า Edit ในแท็บเขียวครับ Edit ในแท็บเขียวก็คือแท็บ Line นั่นเอง นะฮะเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับแท็บสองแท็บนี้แล้วนะ เราจะมายุ่งในแท็บคำว่า Message ตรงนี้ ที่มันเป็นคอลัมน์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 นะครับ โอเคเนาะ เราจะเจอคอลัมน์ A จุดๆ แล้วก็เป็นโค้ดของเขาใช่ไหม อ่าตรงนั้นแหละครับ เอาอย่างนี้นะครับ ทุกท่านจำเป็นจะต้องใช้สองตัวร่วมกันนะครับ ก็คือหนึ่ง เขียวบวกครับ กับแท็บดำนะ ท่านจะต้องคลิกแท็บ เขียวบวกกับดำเสมอ เวลาเราจะมองหรือจะดูว่าคอลัมน์ที่มันแสดงเนี่ยมันอยู่คอลัมน์ไหน โอเค ทุกท่านครับ กลับไปที่แท็บ เขียวบวกครับ เขียวบวกครับ ทุกท่านมองไปตรงนี้นะครับ ทุกท่านมองตรงนี้ว่า คำว่าคอลัมน์เนี่ยมันคือสัญลักษณ์ A B C นี่นะครับเขาเรียกว่าคอลัมน์ คอลัมน์ก็คือเป็นแถวลงมาเนี่ยเนี่ยคอลัมน์คอลัมน์คอลัมน์ เขียวบวกนะครับ ถามว่าตอนนี้คอลัมน์ A ของเรา มันปรากฏอะไรอยู่ครับ มันปรากฏอะไรครับ
เวลา เวลา
วันที่และ
เวลา
เวลาครับ เราจะต้องไปเปลี่ยนในแถบดำในช่องคอลัมน์นะครับ
เอ
คอลัมน์ A ไงครับ คอลัมน์ A มันมันชื่อคอลัมน์ A อยู่อ่ะ มันไม่ได้เปลี่ยนเป็นเวลาไง ใช่ไหม ให้เรากลับไปที่แท็บดำเอาละนะ แท็บดำแล้วนะ ตามไม่ทันนะครับ หลังจากนั้นท่านจะเจอคำว่าอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้เหมือนท่านก่อนนะไม่ต้องสนใจข้างล่างนะ ข้างล่างทุกท่านอาจจะเป็น A B C ของท่านไป แต่ที่แน่นอนละครับ ท่านจะเจอคำว่าคอลัมน์ A จุดๆ แล้วก็มีอะไรไม่รู้ต่อท้ายอย่างเงี้ย ตรงตรงตั้งแต่ตั้งแต่จุดๆตัวนี้เป็นต้นไปเนี่ย อย่าไปลบมัน โอเคไหม เข้าใจนะ ห้ามไปลบตรงนี้ ให้มาลบคำว่าคอลัมน์ A ด้านหน้าเนี่ย เปลี่ยนเป็นอะไรครับ คอลัมน์ A ของเราเป็นอะไรนะเมื่อกี้
วันที่
วันที่ไงครับ
ที่
ให้เราลบคอลัมน์ตรงนี้ครับ ลบแบบนี้คลุมดำ คลุมดำตั้งแต่คอลัมน์ A เนี่ย เนี่ยครับ มองเห็นชัดไหม เนี่ยฮะ อย่าไปลบข้างหลังนะ ลบแต่ข้างหน้า เหลือจุดๆไว้ด้วยนะครับ จุดๆสองอันเนี้ยโคลอนเนี่ยเหลือไว้ด้วย ลบแต่คอลัมน์ A ลบไป แล้วพิมพ์คำว่าวันที่สั่งซื้อ วันที่สั่งซื้อแล้วกันนะครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งมาเราจะได้รู้ว่า อ๋อ ลูกค้าสั่งมาวันนี้ เราจะได้เก็บเป็นฐานข้อมูลเราได้นะครับไม่ต้องกดปุ่ม Enter นะ พิมพ์แค่วันที่สั่งซื้อพอ เอาแล้วนะ เสร็จแล้วนะ ต่อไปนะครับ คอลัมน์ ไปดูแท็บเขียวบวกครับ ไปดูแท็บเขียวบวกของท่านครับ เขียวบวกของท่าน มันแสดงข้อความว่าอะไรหรือชื่ออะไรในคอลัมน์ B ครับ คอลัมน์ B มีไหม ท่านอย่าไปเพิ่มนะ ไม่มีก็ปล่อยว่างไว้ มีหรือเปล่า ไม่มีก็ปล่อยว่างไว้นะ
ถ้าเราพิมพ์ได้ไหม
ไม่ต้องครับ เดี๋ยวพิมพ์ได้ครับ แต่ตอนนี้ยังก่อน
แต่ต้องมีนะคะ
คอลัมน์ B ของท่านขึ้นว่าอะไรครับ
เปลี่ยน
คอลัมน์ B มีข้อมูลไหม พูดง่ายๆ
มี
มันมีข้อมูลตรงนี้ไหมครับ
สร้อยทอง
อ่า โอเคไหมครับ ทีนี้หลังจากที่เราดูแล้วว่าคอลัมน์ B ของเราเนี่ยมันชื่ออะไรเนี่ย ทำเหมือนเดิมครับ ท่านก็เพียงแค่ไปเปลี่ยนคำว่าคอลัมน์ B ของท่านเนี่ยฮะ คอลัมน์ B ที่อยู่อันที่สองเนี่ย ให้ดูเนาะ คอลัมน์ B ของท่านเป็นอะไร อันนี้คอลัมน์ B นะสังเกตนะ ท่านก็เพียงแค่ไปเปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยนคำว่าคอลัมน์ B เนี่ยเป็นชื่อคอลัมน์ที่ท่านอยู่ในตารางของท่านนะครับ บางคนบางท่านไม่มี เหมือนผมนะ ดูนะ เนี่ยผมไม่มีครับ ผมไม่มีข้อมูลในคอลัมน์ B นะ สังเกตนะ ไม่มีนะ ผมก็เพียงแค่ลบคอลัมน์นั้นทิ้งไป ก็คือไม่ต้องใส่อะครับ อย่างเช่นคอลัมน์คอลัมน์ B ไม่มีใช่ไหม ก็คลุมดำก็กดปุ่ม delete อย่างเงี้ย ไม่งงนะ เอาให้มันตรงช่องอะ เออ บางท่านก็มีข้อมูลตั้งแต่คอลัมน์ไหนไม่รู้อะของอย่างพี่เอก ตั้งแต่คอลัมน์ไหนครับ คอลัมน์ H นู่นนะครับ ถูกต้อง ท่านก็ต้องเปลี่ยนตั้งแต่คอลัมน์ H นะครับ ไล่ไปอ่ะ ไม่งงนะ อ่ะ ทุกท่านลองปรับดูครับ ตอนนี้ให้เวลาทุกท่านปรับคอลัมน์ของทุกท่านให้ตรงกับเขียวบวกนะ เนี่ย อย่างของผมมาปุ๊บเนี่ย ตั้งแต่ C ครับ ของผมจะเริ่มตั้งแต่ C เป็นต้นไปเนี่ย C คือชื่อผู้สั่งซื้อใช่ไหมครับ เนี่ย เพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่ ผมก็ต้องไปปรับในแท็บดำเนี่ย ตั้งแต่แถว C ไงครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ C เนี่ยฮะ ไม่งงนะ มันมีคอลัมน์ข้อมูลอยู่คอลัมน์ไหน พี่ก็ต้องไปเปลี่ยนคอลัมน์นั้น อ่ะให้เวลาปรับแต่งคอลัมน์ครับ เราไม่สามารถไปลบนะครับ ไม่สามารถไปลบอย่างนี้ทั้งแถวได้ ไม่สามารถไปลบอะไรที่มันว่างๆได้นะครับ เพราะว่าก่อนที่เราทำมาเนี่ยมัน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 เชื่อมไปแล้วอะฮะ เราต้องจำเป็นจะต้องมาเพิ่มข้อมูลส่วนหัวตัวเนี้ย ดูซิว่า อ๋อ ตรงเนี้ยมันหายไปสมมตินะ ตรงเนี้ยฮะ ผมลบนะ ไม่มี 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 อย่างนี้นะ ไม่มีข้อมูลครับ แต่เวลาเวลาลูกค้ามาพิมพ์มาแล้วก็ส่งมาปุ๊บเนี่ย มันขึ้นแถวนี้ อนุมานได้เร็วครับว่ามันเป็นชื่อของชื่ออะไรครับ ชื่อผู้สั่งครับ เราก็มาพิมพ์เพิ่มครับ เป็นชื่อ ผู้สั่ง เราจะได้รู้ไง อ๋อ นี่คือช่องชื่อผู้สั่งนะ เนี่ยช่อง C เนี่ย เราก็มาแค่มาเปลี่ยนครับ เนี่ยเป็นผู้สั่งซื้อในช่อง C อ่า ต่อไปมาดูซิ อ๋อ อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเลย อ๋อ เราอยากรู้ให้เราจำได้ก็คือ อ๋อ ที่อยู่ เนี่ยฮะ เราก็พิมพ์ว่าที่อยู่ไป อันนี้คืออะไรครับ เบอร์โทร นี่ฮะ อันนี้คืออะไรครับ สีเขียว สีเขียว สีเขียวนี่คือ อ๋อ มันคือแก้วน้ำนี่ อย่างเงี้ยนะ แก้วน้ำ ใส่แก้วน้ำไป อย่างเงี้ยฮะ ให้เรารู้เฉยๆ ส่วนที่สำคัญที่สุดคือคอลัมน์เนี่ยแหละครับ เราต้องรู้ว่าคอลัมน์เนี่ย มันแสดงคอลัมน์อะไร เนี่ยมันแสดงอยู่คอลัมน์ F สมมตินะ ดูกันนะ คอลัมน์ F คือแก้วน้ำ เราก็กลับไปดูที่แถบดำ ไปเปลี่ยนที่คอลัมน์ F ชื่อว่า ชื่อว่า แก้วน้ำนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ อ่ะทุกท่านทำครับ อันไหนไม่มีที่มันเป็นช่องว่าง ท่านก็ลบนะครับ วิธีการลบก็คือ อย่างเช่น มันมี อันนี้มันไม่แสดง สมมติว่าคอลัมน์ I สมมตินะ มีคอลัมน์ I ด้วยแล้วกัน นะ มีคอลัมน์ I ต่อท้ายนี่ นะอันนี้คือคอลัมน์ I นะ สมมตินะ คอลัมน์ I คอลัมน์ I อันนี้ลบ คอลัมน์ I มันไม่มีอะครับ เนี่ย มันไม่มีข้อมูลอะ ท่านจะเอาอะไรมาใส่อะ มันไม่มี ท่านก็ลบไปนะครับ ท่านก็ลบไปเนี่ย คอลัมน์ I เนี่ยไม่เกี่ยว เนี่ย คลุมดำก็ลบไป แค่นี้เองครับ
ลบอันใน IFTTT
ใช่ อย่าไปลบในตัวนั้นนะ ห้ามไปลบในตัวนี้ ห้ามไปลบ ลบที่ตัวดำนี่
ก็แทรกได้ไหมคะ
แทรกได้ครับ อย่างเช่น ท่านมีสินค้าอยู่หลายตัว ใช่ไหมฮะ
ใช่พี่เสกจะทำไงคะ
ท่านจำเป็นจะต้อง Copy ข้างบนนะ Copy ข้างบนแล้วมาเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเลขเนี่ยฮะ คอลัมน์นะ ให้มันตรงกับรายการสินค้าของท่าน อย่างเช่นของผมนะ ฟังนะ ตอนนี้มันมีสินค้ามาโชว์โชว์นี่อีกอันหนึ่งครับ เป็นถ้วยแล้วกันนะ สมมติว่าผมเพิ่มสินค้าขึ้นมานะ มีคำว่าถ้วยครับ แล้วก็มีลูกค้าสั่งมาก็มีรายการถ้วยขึ้นมาเต็มเลย สมมตินะ สมมติว่ามันมีเพิ่มรายการสินค้าขึ้นมา แล้วก็มีถ้วยขึ้นมาในช่องอะไรครับ คอลัมน์ J ผมก็เพียงแค่ไปนะครับ ไปเพิ่มตรงนี้ครับ ไปเพิ่มในแถบดำ แล้วก็ Copy ขึ้นมา Copy วางลงไปเป็นถ้วยครับ แล้วบอกว่าเป็นคอลัมน์อะไรครับ คอลัมน์ ถูกต้องครับ เก่งยังเลยครับ แค่นี้ครับ
แล้วในชีต Google Sheet นี่เราสามารถที่จะแทรกได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ มันเป็นฐานข้อมูลนะ ใน Google Sheet คือให้เราดูเฉยๆครับ ให้เราดูเฉยๆว่า อ๋อ มีคนมาสั่งในแถวนี้คืออะไร แถวนี้คืออะไร แค่นั้นเองครับ ส่วนให้มันแสดงในไลน์อ่ะ ท่านจำเป็นจะต้องมาเพิ่มตรงนี้ ว่าในในไลน์แถบเขียวบวกเนี่ย มัน มันอยู่คอลัมน์อะไร สมมติว่าคอลัมน์ที่ G ของท่านชื่อว่าอะไรครับ ของพี่พี่เง็ก G ของท่านคืออะไรครับ
ที่เบอร์โทรติดต่อ
อ่า ท่านก็เปลี่ยนคำว่าแถว G ของท่านเนี่ย อย่างเช่นของผมเนาะ แถว G ของท่านเนี่ย ท่านก็เปลี่ยนเป็นข้างหน้าเป็นเบอร์
โทรติดต่อ
เบอร์โทรครับ
ทีนี้ไอ้ตัวระหว่าง B กับ C เนี่ยตรงกลางเนี่ยไอ้ตัว A กับ B อ่ะอยากจะแทรกว่ากะเพราหมูสับ
ไม่ครับ
ธรรมดา
ไม่สามารถแทรกได้ในตัวของ
ค่ะ แล้วเราไปแทรกที่ IFTTT ได้ไหม
ไม่ได้
IFTTT ระหว่าง A กับ B อ่ะ
ไม่ได้ครับ มันต้อง มันต้องสัมพันธ์กับตัว ตัวนี้ครับ มันต้องสัมพันธ์กับตัวคอลัมน์ที่เขียวบวกครับ
ใช่เราไปเติมที่เขียวบวกเพิ่มที่เขียวบวกได้ไหม
ได้ครับ ของของพี่เป็นอะไรอ่ะ
ที่อาจารย์บอกว่า คือทำ
อ่าแล้วถามอ่าเดี๋ยวผมถามพี่เง็กก่อน
กะเพราหมูสับ
ผมขอดูคอลัมน์ B ของพี่เง็กก่อนครับ ในเขียวบวกครับ
คอลัมน์ เขียวบวกเนี่ย
อ่า ไปดูเขียวบวกก่อน
อ๋อ
เขียวบวกของพี่เง็กก่อน เป็นคอลัมน์ B ชื่อว่าอะไรครับ
คอลัมน์ B เนี่ยกะเพราหมูสับราดข้าวแต่มันจะมีพิเศษกับธรรมดา
ถูกต้องครับ อ่ะ พี่เง็กไปที่แถบดำครับ
ธรรมดา
มันต้องเป็นในคอลัมน์ B ของพี่ต้องเป็นกะเพราหมูสับราดข้าวเท่านั้น
ธรรมดา
ไม่มีธรรมดาพิเศษไม่มี
แล้วเวลาเขาสั่งซื้อเขาดูธรรมดาหรือสั่ง
เวลาเขาสั่งซื้อปุ๊บมันจะเป็นตัวเลือกอ่ะ มันจะเด้งตัวเลือกมาให้ไง
อืม
มันที่เป็นเราติ๊กตัวเลือกน่ะ มันจะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ อธิบายอย่างเงี้ย ในชื่อข้างหน้าเนี่ยมันคือชื่อ มันคือชื่อร้านหรือชื่อสินค้าของพี่ ส่วนข้างหลังตัวเนี้ยมันจะดึงเอาตัวตัวอะไรนะ เขาเรียกว่าตัวตัวเลือกอะครับ
ตัวย่อยของเขา
ตัวเลือกที่ลูกค้าสั่งอะมาใส่ข้างหลัง ไม่งงนะฮะ อย่างเช่น อ่า ตัวเลือกที่หนึ่งของผมเนี่ย แก้วน้ำนะ แก้วน้ำนะครับใช่ไหม
ไหน
แก้วน้ำนะ ไปดูจากฟอร์มนะ อ่า ดูจากฟอร์มก่อน
เนี่ย
นี่คือแก้วน้ำนะครับ แก้วน้ำใช่ไหม อันนี้คือชื่อครับ ส่วนตัวเลือกเนี่ยมันคือเป็นลักษณะของสี
ไม่ออกเลย
สีขาว สีอะไรแล้วแต่ลูกค้าเลือกไงฮะ
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ลูกค้าเลือกมาปุ๊บเนี่ย ไอ้สมมติว่าลูกค้าเลือกสีฟ้าเนี่ย คำว่าสีฟ้าเนี่ยมันจะมาแทนในตำแหน่งตัวนี้ครับ
ที่ที่เรา
มันจะมาแทนในตำแหน่งตัวนี้
ค่ะ
เออ ซึ่งนั่นหมายความว่าข้างหน้ามันคือชื่อสินค้า ข้างหลังคือตัวเลือก
เขาอาจจะเลือกทั้งขาวทั้งน้ำเงินทั้ง
มีมันจะขึ้นเรียงกันต่อต่อต่อกันไป เออ
แล้วกรณีของเราสี่สิบบาทกับห้าสิบบาท
ถ้าสมมติว่าเขา
เขาก็ต้องต่ออย่างนี้เหมือนกัน
อ่า มันก็จะ มันก็จะขึ้นทั้งสองแล้วครับ ถ้าเราใช้ช่องทำเครื่องหมายครับ
ทีละช่อง
เออ แต่ถ้าเราทำเป็นตัวเลือกก็ได้ทีละช่อง อ่าเราท่านลองทำดูก่อน เดี๋ยวถ้าติดตรงไหน เดี๋ยวผมไปดูให้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ให้ทุกท่านลองปรับแล้วก็ลองไปกดที่รูปดวงตาแล้วก็กดสั่งเหมือนเราเป็นลูกค้ากดสั่งมา แล้วมันผิดตรงไหนเรามาแก้ไขกันอีกทีนะครับสำหรับ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะฮะท่านใดที่ยังสับสนเรื่องของการปรับแต่งคอลัมน์ก็สามารถเข้าไปดูในคลิปย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้